ครับ ตอนนี้มาทานข้าวบุฟเฟ่ที่โรงแรมไฮแอทที่ไต้หวันนะครับ คือมันยิ่งใหญ่มากนะครับบุฟเฟ่เจ้า โรงแรมนี้คือแบบ เยอะมากน่ากินไปหมดเลย ก็เลยต้องมา โชว์นิดนึงนะฮะ โอ้โห จริงๆไก่ยังไม่กินบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับเพราะว่ากลัวอ้วนแต่ว่าวันนี้จัดให้ นี่เลย อันนี้ก็ คนคิวยาวมากแล้วที่ขนมก็น่าอร่อยมากแล้วก็ไต้หวันบุฟเฟ่ก็แน่นอนว่าต้องเป็นอาหารจีนนะฮะ ไต้หวันนะครับก็เป็นประเทศที่เรียกว่า เป็นคนจีนนั่นแหละอพยพมาจากทางแผ่นดินใหญ่นะครับก็อาหารชาติเขาก็จะคือคล้ายๆกับของจีนนั่นแหละแต่ว่า เขาจะมีความโมเดิร์นกว่านะครับเพราะว่าประเทศเขาพัฒนาไปก่อนที่ประเทศจีนเปิดตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้แล้วก็ประเทศนี้ก็ใช้ภาษาจีนกลางนะครับ แต่ว่าก็ โอ้หลายอย่าง มีอาหารอินเดียด้วย น่าจะเป็น international buffet นะครับ ดู โอ้โย คนเยอะจริงๆ น่าจะเป็นแบบว่าที่โรงแรมไฮแดดเนี่ยจะแบบว่าบุฟเฟ่น่าจะแบบดังอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะแขกเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ในโรงแรมเนี่ยคนยังไม่เยอะเลย นะครับแต่ว่า นี้แบบคนเยอะจริง มีอาหารหลายชาตินี่ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับก็มาให้หายคิดถึง sorry โอเคบ๊ายบาย เจอกันที่เมืองไทยครับ
Preview. Preview.